เหมือนมีเหมือนมีเมฆฝนหน้าบ้านครูแล้วเนี่ย ไม่ต้องดูหน้านะบางทีหน้าจอเนี่ยว่าบอกว่าวันนี้หน้าอะไรถึงหน้าอะไรบางทีครูก็ลืมเปลี่ยนกัน ก็ยังคงเป็นลิลิตตะเลงพ่ายนะคะ ไม่ทราบว่านักเรียนจด เรื่องราวไปถึงตอนที่ครูสอนหรือยัง ภาระงานก็คือให้ฟังโดยย่อแล้วก็ไปเขียน ยังจำได้ไหมที่ครูยังโชว์หน้านี้อยู่ก็เพราะว่า ต้องการให้ครูว่าครูจะเอามาสอบอะสอบเทสนักเรียน Google Form ใช้ทั้งหลักภาษากับทั้งวรรณคดีอย่างละสิบสิบข้อนะคะ หลักสิบแล้วก็ วรรณวิจักรสิบข้อดีกว่าเพราะเราเรียนทั้งทีจะทิ้งไม่ดี อันนี้ก็ถามว่าพระนเรศวรพระองค์ทรงพระสุบินทรงฝันว่าอย่างไรนะคะเทวดาทำให้พระองค์นิมิตฝันอย่างไรนะคะแล้วจะมีคำศัพท์ด้วย คำศัพท์คำว่าจระเข้นี่กุมพีสุงสุมานสุงสุมานนี่เราไม่เคยได้ยินเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคำไวยพจน์นะ ก็พระองค์เนี่ย ฝันว่าพระองค์เดินท่องอยู่ในน้ำซึ่งเชี่ยวกราดนะ แล้วก็เจอจระเข้ยักษ์ มันจะมาขบกัดพระองค์พระองค์ก็สู้และฆ่าจระเข้ตาย โหรก็ทำนายว่าพระองค์จะได้รับชัยชนะจากการทำศึกสงครามครั้งนี้ ฝ่ายพระมหาอุปราชหรือมังลายกยอชวานะคะนอกจากโหรทายว่าก่อนก่อนเดินทางนะคะโหรทำนายว่าพระองค์ พระชะตาขาดถึงคาดเลยนะ เออจนกระทั่งพระเจ้านันทบุเรงพระบิดานี่บอกว่าถ้าอย่างนั้นเจ้ากลัวขี้ขลาดเนี่ยก็ไปเอา เอาอะไรเอาผ้านุ่ง เอาผ้านุ่งมามาใส่สวมใส่ซะ จะได้หาย จะได้หายจาก เคราะห์ร้ายนะเอาสุ เอาสุพัดเอาพัตราพัตราแปลว่าทุผ้านุ่งนะเอาพัตราสตรีมาใส่ ขนาดพูดต่อหน้าทารกำนันเลยขนาดเป็นลูกชายนะแต่ ด้วยความกลัวพระบิดาโกรธก็เลยอาสามาแล้วกันนะ จำนวน สองแสน สี่หมื่นคนนะคะ ครูไปดู ข้อมูลมาบอกสองแสนสองแสนสี่หมื่นคนเนี่ย ฝ่ายไทยก็แสนเดียว ทีนี้ในระหว่างเดินทางมามันก้ำกึ่งนักเรียน ตำบลเอ่ออำเภออำเภอพนมทวนเนี่ยมันก้ำกึ่งระหว่างจังหวัดปัจจุบันนะคะจังหวัดกาญจนบุรีกับสุพรรณบุรีนะเขาก็เลยสันนิษฐานว่า การนี้จะเกิดขึ้น เดิเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือสุพรรณบุรียังไม่แน่ใจทำนองนี้นะ ในระหว่างที่พระองค์ นั่งอยู่บนหลังช้างก็เกิดตอนนั้นเน่ะเป็นเวลาเย็นเกิดลมพัด ลมพัดอย่างแรงนะคะแล้วก็หอบเอา ฉัตรฉัตรคือล่มที่แสดงถึงความเป็นกษัตริย์โอรสเนี่ยหัก จาก จากที่หลังช้างไปนะลมนั้นมีชื่อว่า ลมเวรัมพานะคะ โหนโหนทางฝ่ายเมืองหงสาวดีนี่แย่มากเพราะว่าทำนายว่า ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ ลมนี้เกิดตอนเย็นแต่หากเกิดเวลาเช้าจะเกิด รางรางไม่ดีนั่นนั่นแสดงว่าโหนเนี่ยกลัวตายนะคะ เหตุนี้ผีชั่วเช้า ตอนเช้าเนี่ยจะเลวร้ายแต่ตอนนี้เกิดตอนเย็น ตอนเย็นตอนเย็นจากเพลจากเพลคือตอนเย็นเพราะฉะนั้นเป็นเหตุดีค่ะ เหตุดีพระเจ้าค่ะนะนี่คือโหน แต่ว่าทำไมคะ แต่ว่าก็ยังมีจิตใจที่ยังกลัวอยู่นะคะ อ่าตอนนี้ ก็เพิ่มหน้านี้นิดนึง นักเรียนเอาหนังสือมาดูด้วยก็ได้นะเพราะว่า จะได้ตามครูได้ทัน จากในหนังสือว่าอยู่หน้าอะไรหน้าอะไรนะ ก็มาถึงตรงนี้ค่ะวันนี้ครูเพิ่มหน้าให้ก็ตรงที่ว่า พระนเรศวรก็มาเจอ คือในระหว่างกองทัพทั้งสองเนี่ยตะลุมบอลกันจนกระทั่งฝุ่นตลบเลยพระนเรศวรพระองค์ก็เลยคิดว่าในเมื่อฝุ่นตลบเช่นนี้เราจะมองเห็นฝ่ายศัตรูได้ยังไง พระองค์ก็เลยคิดว่า จะทำไมคะ อธิษฐานพระองค์ก็เลยคิดอธิษฐานว่าหากแม้นเรา ได้เป็นกษัตริย์ครองแผ่นดินสยามโดย โดยแท้ ก็ขอให้เทวดาลูกเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้สิ่งที่ฝุ่นกระจายอยู่กลางสนามรบนี้จง หายไปนะจน หายไปนะในบัดดลพอสิ้นพระสุรเสียงคือสิ้นเสียงของพระองค์เนี่ยก็ใสสว่าง สใสสลางใสสลางก็คือสว่างนั่นเองนะ มุ ทุมาทุมาแปลว่าฝุ่นควันนะเพราะนั้นอันนี้ครูเขียนให้ไปแล้วก็แปลว่าฝุ่นหรือควันนะซึ่งตลบไปหมดเพราะว่าคนจำนวนเป็นแสนแสนใช่ไหม ก็ปรากฏว่า มลักก็คือเล็งเห็นเหล่าพาพาทาก็คือ พระองค์ก็มองเห็นบรรดาข้าศึกนะทวยศึกสมรสมรก็คือสนามรบเห็นตระหนักเนตรด้วยดังนี้แหงนสงายแปลว่า สิ้นสงสัยแล้วด้วย พระองค์ได้เห็นแล้วว่าฝ่ายศัตรูได้อยู่ตรงไหนนะคะ พอ วายวรวากอ้างโอดพระนี่ก็คือเมื่อสิ้น คำอธิษฐานของพระองค์นะคะบรรดาลมต่างๆก็ป่วนปั่นก็พัดเอาฝุ่นละออง ทุมางก็คือฝุ่นละอองเนี่ยจางหายไป จรัสดาวแดนสยามไอแดนสมรก็คือ เห็นสนามรบอย่างชัดเจนนะ ภูธรเมิน อมิตรไทยทำรงสารแห่ ครบสิบหกฉัตรทรงเทิดเกล้านะคะพระองค์ก็มองศัตรู มองศัตรูว่า เอ๊ะ องค์พระมหาอุปราชพระองค์ไปอยู่ตรงไหนนะ ในเมื่อมีกองทัพมากมายเหลือเกินนะคือจัดกองทัพเนี่ยใกล้เคียงเหมือนเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะเพื่อที่จะเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไร อำพรางสายตากับคู่ต่อสู้กับข้าศึกนะคะแต่งกองทัพใกล้ๆเคียงกันนะคะ ก็มองครบ ครบสิบหกฉัตรทรงเทิดเทิดเกล้านะ บอจวนบอจวบองค์อุปราชแล ลือก็มองเห็นเนี่ยเห็นตั้ง นั่งอยู่บนหลังช้างเนี่ยงดงามตั้งสิบหก เชือกคล้ายๆกันนะก็ ทำไมไม่เห็นองค์พระมหาอุปราชเลย พระองค์ไปขับช้างอยู่ที่ไหนนะแต่ตั้งตาแสวงก็คือตั้งหน้าพระองค์ก็ตั้งคือไงพระองค์ก็สอดใส่สายตามองนะคะ โดยแขวนขวาก็คือเบื้องขวานะคะทฤษฎีแลนาก็คือในตามหลักแล้วจะ พระองค์จะต้องตั้งแถวทางด้านขวาแน่ๆนะ บัดถ้าเห็นขุนกรีหนึ่งไซส์นะและแล้วองค์พระนเรศวรก็มองเห็นขุนกรีก็คือ ก็คือผู้ที่ อยู่ในสนามรบก็คือขุนในที่นี้ก็คือทหารผู้เก่งกล้าหนึ่งนะ ทหารผู้นั้นทำไมมีฉัตรด้วยนะเถลิงจตุ จตุรพิพิ พิรีเออทำไมครูติดติดขัดขัดก็คือช้างเนี่ย จะมีบรรดาเขาเรียกว่าจตุรงค์ บรรดากองทัพคอยดูเท้าช้างทั้งสี่สี่สี่ขาเลย ทำไมกองทัพต้องดู คือหมายความว่าทำไมต้องมีทหารคอยดู คุ้มกันเท้าของช้างครูได้บอกไปแล้วก็เพราะว่า กลัวว่าข้าศึกเขาจะเอาดาบหรือเอาธนูหรือเอาอาวุธเนี่ยมาแทงช้างขาช้างจะทำให้ช้างเกิดการอะไรคะตกมันเจ็บแล้วก็วิ่งแบบ ไม่อยู่ในระเบียบเนี่ยนะ ก็ก็เห็นเนี่ยอ้าวสังเกตแล้ว ขุนพลผู้นี้ นะนั่งอยู่บนเศวตฉัตรแสดงถึงความเป็นกษัตริย์แล้วก็มีชามีมีทหารเนี่ย คอยอยู่คุ้มครองเนี่ยเขาเรียกว่า จตุรงค์นะก็คือทหารสี่เหล่าเลยมีช้างม้าทหารพลเดินเท้าเนี่ย อยู่ที่ไหนคะ กองทัพ ช้างของพระมหาอุปราชอยู่ใต้ข่อยชี้เชิญนาม พระองค์พักอยู่ที่ใต้ต้นข่อย ชี้เชอเชอแปลว่าต้นไม้นี่คุณเขียนไว้ให้ดูนะ ต้นไม้ข่อยสมัยก่อนนี้ต้นข่อยใหญ่มากนะ นักเรียนก็นึกถึงต้นต้นไม้ใหญ่ๆต้นต้นหูกวางต้นใหญ่ๆสมัยก่อน มันไม่ได้เล็กเหมือนต้นข่อยหน้าหน้าห้องครูแอดนะ อืม ปิ่นสยามยนแท้ท่านปิ่นสยามนี่ก็คือพระนเรศวรฮะสมเด็จพระนเรศวรก็ทรงเห็นแล้วว่า นั่นเองต้องเป็นองค์พระมหาอุปราชหรือมังลายกยชวา ทรงประทับอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลยนะคะอยู่นา ทวินคือคิดพระองค์ก็คิดว่าขุนศึกผู้นี้นะคะ มีกองทัพคอยดูแลแล้วก็ มีอุปกรณ์เพียบพร้อมเลยอันนี้นะครูก็เขียนไว้ว่าพระพระมหาพระนเรศวรทรงเล็งเห็นว่ากองทัพนี้เพียบพร้อมไปด้วยทหารมากมายแล้วก็มีเสบียงครบนั่นต้องเป็นกองทัพที่พิเศษแน่ๆไม่ใช่กองทัพธรรมดาต้องเป็นพระมหาอุปราชแน่นะ สองสุริยะพงษ์ผ่านล่าณตรงนี้นะคะสองสุริยะพงษ์ผ่านล่าขับกระเชนบ่ายหน้า สองสุริยะณที่นี้คือองค์พระนเรศวรกับองค์พระ เอกอะไรฮะพระเอกาทศรสนะคะคือพระอนุชา ก็ปรากฏว่า แขกเจ้าจอมตะเลงณที่นี้คือองค์พระมหาอุปราชนะ ก็ทั้งสองพระองค์ เมื่อมองแล้วก็ ขับช้างนะคะใส่ช้าง เดินเข้าไปใกล้องค์พระมหาอุปราช เสร็จแล้ว ก็ไม่มีความเกรงกลัวใน บารมีของฝ่ายทหารตรงข้ามเลยนะ อันเนี้ย บอกเกรงอ่ะไปเกรงก็คือไม่เกรงกลัวนะอำนาจหรือฤทธิ์ สักนิดเดียวเผ่าผมก็คือแม้แต่ปลายเส้นผมไม่ได้มีความกลัวเลยนะ พักท่านผ่องหรือเศร้านะก็ดูสิว่า พักท่านผ่องก็คือพระพักของหน้าของพระองค์เนี่ยสดใส ไม่มีเศร้าหมองแม้จะอยู่ในสนามรบซึ่ง บรรดาข้าศึกเนี่ยมากมายเหลือเกินนะสู้เสี่ยงก็คือต่อสู้ศึกไม่หนีไม่คิดจะหนีหน้าไปเลยนะ ไพลีเร่งสาดซ้องฝ่ายตรงข้ามศัตรูตรงข้ามก็ทำไมคะ เร่งยิงฝีอะไรนะยิง พวกธนูพวกหน้าไม้นะลุมธนูไฟอะไรยิงยิงยิงกันใหญ่เลยนะแต่พระองค์ก็ไม่ได้กลัวเลย เนี่ยพอครูมองที่หน้าจอเราแล้วครูมามองที่หนังสืออยู่ตรงไหนวะ ก็ต่อไป ณตรงนี้คือ ข้อความที่ห้าสิบสี่นักเรียนข้อความที่ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่นะคะก็มาขึ้นข้อความในหน้าหกสิบพอดีห้าสิบห้า ยุทธหัตถีและชัยชนะของไทยอ้าวครูเขียนเอาไว้หรือเปล่าเออครูจัดให้หรือเปล่า อ้าวจัดไว้ให้นิดนึงณฤบาลบพิตรเผ่าภูวนายกแห่ คือหมายถึงทาง องค์พระนเรศวรนั่นเองนะ ผายสีหนาถ ท่านพ้องท่านพ้องนะไพศาไพเราะราชสุภาสิทธิสื่อสารนาเสนอบ่มีข้อข้องขุนแค้นคำไข องค์พระนเรศวรก็มี พระสุรเสียงคือคำพูดเชื้อเชิญให้องค์พระมหาอุปราชเนี่ยบอกว่าท่านพี่ เรามาพบกันนะคะ เรามาสู้กันดีกว่านะคะท่านพี่อย่าไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ อย่าไปมัวอยู่ใต้ต้นข่อยเลยขอเชิญมาทำการยุทธหัตถีเถิดท่านพี่นะ อ้าไทยภูทะเนศล่าแหล่งตะเลงนะบอกว่า พระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีบุญบารมีแห่งเมืองพม่านะ เผยพระยศยินเยงยินเยง ย่านแก้วขอพระองค์ทรงแสดงฝีมือนะ แล้วก็แสดงอำนาจบุญบารมีเพื่อจะได้เป็นที่เลื่องลือทั้งสิบทิศเลยเหมือนกับ เหมือนกับใครคะผู้ชนะสิบทิศคือปู่ปู่ของพระมหาอุปราชนั่นแหละ คือนั่นพระเจ้าอะไรคะบุเรงนองผู้ชนะสิบทิศนั่นเองก็บอกว่า เพื่อเพื่อภายภาคหน้าจะได้มีชื่อเสียง ทั่วทั้งสิบทิศเลยนะคะ อย่าหวั่นเลยพระองค์อย่าหวั่นเลยเรามาสู้กันนะคะ อันนี้ เผือดกล้าแกลนหนีอย่าอย่านึก อย่านึกเกรงพระทัยเลยพูดง่ายๆอย่านึกเกรงพระทัยเลยเรามาต่อสู้กันเถอะ พระพี่พระผู้ผ่านพบอุตตดมอุตดมเฮย เอ่ยนะไปชอบคือพระนเรศวรบอกว่า พระองค์เนี่ยไม่ชอบให้พระมหาอุปราชไป ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ใต้ร่มไม้เฉยๆเลย ขอเชิญมาร่วมรบสงครามบนหลังช้างคชยุทธก็คือสงครามบนหลังช้างเพื่อเกียรติยศจะได้เผยแผ่ไปนะ สืบว่ามีเราเพียงแค่สองคนเท่านั้นต่อไปสุดสิ้นเลยมีอาจจะไม่มีกษัตริย์ใดแล้วที่จะมาต่อสู้ รบบนหลังช้างเยี่ยงเราทั้งสองนี้นะ หัสดีหัสดีก็แปลว่าช้างค่ะนักเรียน พอพิจารณาแล้วคำว่าช้างเนี่ยมีหลายคำนะ มันก็คือคำไวยพจน์ เราจะใช้คำไวยพจน์หรือคำไพเราะไพเราะเนี้ยคำศัพท์เพราะๆอย่างเงี้ยกับการเขียนบทกลอนนะอย่างเช่น เมื่อกี้นี้ก็คำว่าคชสารก็แปลว่าช้างคชะก็แปลว่าช้างกุญชรก็แปลว่าช้างอันนี้หัตถีก็แปลว่าช้างใช่ไหมคะไม่ใช่แปลว่ามืออย่างเดียวนะอันนี้หัสดีก็แปลว่าช้าง คือคำไวยพจน์ครูอาจจะถ้าครูไม่ลืมครูจะเขียนข้อสอบว่า คำไวยพจน์ใดที่แปลว่าช้างใครไวยพจน์คำไวยพจน์ใดที่ไม่ได้หมายถึงช้างอะไรเงี้ยหัสดีนะคะก็บอกว่าการรบบนหลังช้างนี้ อาจจะจบเพียงเราทั้งสอง คือ ข้าพเจ้ากับท่านพี่เท่านั้นนะนับสืบไปในอนาคตการห่อนพ้อง ก็อาจจะไม่มีห่อนแปลว่าไม่นะคะนักเรียนนะก็บอกว่า คงจะไม่มีอีกแล้วที่การรบ กษัตริย์ทำบนหลังช้าง เหมือนเรา นะคะก็คงไม่มีแล้วนอกจากเราพี่น้องตราบฟ้าดินสลาย ดินกระดินกระใสคือตราบชั่วฟ้าดินสลายเนี่ยคงไม่มีแล้วนะ การรบครั้งนี้ ถือเป็นมหรสพถือเป็นนักเรียนมันไม่ใช่ว่าการรบครั้งนี้เป็นการรบที่สนุกสนานอันนี้เป็นการรบที่จะทำให้ ได้รับชื่อเสียงลือกระฉ่อนไปทั่ว สืบหน้าต่อๆไปนะคะก็บอกว่า อาจจะทำให้ประชาชนนะ ได้ยินก็อาจจะได้ชื่นชมบุญบารมีนะคะก็บอกว่า ขอให้อะไรฮะ เป็นที่เสนอเนตรมนุษย์ตั้งก็คือให้เห็นเก็บตานะบรรดาเทวดา ทั้งหลายได้ มายืนอ่าได้มามองเห็น การรบของเราด้วยนะ คือพระนเรศวรก็ เชื้อเชิญองค์พระมหาอุปราชอย่างไพเราะก็บอกว่าการรบของเราเนี่ยนอกจากมวลมนุษย์จะได้ รู้ถึงบุญบารมีสืบไปในภายภาคหน้าแล้ว หมู่บรรดาเทวดานะบรรดาเทวดาทั้งหลายก็จะได้มามอง มองเห็นการรบของเราด้วยนะ ปวงไทยเทเวศเทเวศคือเทวดา ในสวรรค์หกชั้นพรหมมารด้วยนะคะ จะได้ชื่นชมการรบ ที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะคะ ว่าใครจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการรบใครจะได้รับชัยชนะในการรบของเรานะคะ ครูจะต่อนะหน้านี้คือ หัวข้อที่หกสิบเอ็ดแล้วนักเรียนในหนังสือนะครูจบแค่นี้ดีกว่าใช่ไหม อ้อยังมีอยู่ ก็ ต่อไปนะคะก็บอก เบื้องหน้านฤนาถผู้สยามินอ๋ออันนี้ก็คือครูจะต้องเล่าตรงนี้ก่อนก็ในที่สุดว่าพระมหาอุปราชก็ได้รับคำเชื้อเชิญแล้วก็เกิดฮึกเหิมใจขึ้นนะแล้วก็คิดว่า จะต้องออกรบแล้วนะ ทีนี้การรบเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบช้างของทั้งสองฝ่ายฝ่ายเรากับฝ่ายฝ่ายพระมหาอุปราชเนี่ยเป็นช้างอะไรนักเรียนมีหนังสือเปิดหน้าหกสิบสามนะลูกหน้าหกเออโทษทีหัวข้อที่หกสิบสามหน้าหกสิบเอ็ด หัสดินปิ่นทะเลศไทยโททรงนะฮะคือสมิทธิมาตรงก็คือเปรียบช้างของพระนเรศวรเนี่ยชื่อช้างสมิทธิมาตรงถือเป็นช้างของพระอินทร์ค่ะนักเรียนช้างของพระอินทร์ แล้วช้างของพระมหาอุปราชล่ะก็บอกว่าเปรียบเสมือนช้างชื่อว่าคีรีเมศ ช้างคีรีเมศเนี่ยเป็นชื่อช้างที่เป็นมารผจญต่อพระพุทธเจ้าไงคะ เวลาพระพุทธเจ้า ท่านนั่งบำเพ็ญศีลภาวนา จนได้ อริยสัจสี่เนี่ย ใครคะ ที่เป็นศัตรูแล้วก็เอาช้างมาจะทำร้ายพระพุทธเจ้านะช้างนั้นชื่อคีรีเมศ ก็ ก็เปรียบเสมือนช้างสองเชือกเนี้ยต่อสู้กันนะฮะ สองโจมสองจู่จ้วงบำรูนะสองกัตติยะสองชูขอชูเชิดดั้ม ตรงนี้ เดี๋ยววันคราวหน้าครูจะพูดย้ำนะคะว่าเพราะว่ามันมีความไพเราะมาก สำหรับหัวข้อที่หกสิบสี่ครูจะย้ำแล้วสอนในคราวหน้า สำหรับวันนี้ก็ครูคิดว่าครูจะพอตรงนี้เพราะมันมีการเตือนแล้ว ครูก็จะได้ คุยกับนักเรียนบ้างนิดนิดนึง นะ ก็ stop share ก่อน นักเรียนทราบได้ยังว่าเราจะไม่มีการสอบกลางภาคเป็นข้อเขียน คุณครูประจำชั้นบอกหรือยัง อืมไอ
คะ
คุณครูประจำชั้นบอกไหมว่าจะไม่มีสอบข้อเขียนที่โรงเรียน
ครูเขาพูดแค่ว่าจะไม่มีสอบกลางภาคใช่ไหมคะครู
เออ ใช่
เออนั่นแหละครูเขาพูดแค่นั้น
ก็คือสรุปว่านะลูกสรุปว่า ทุกครั้งที่ครูสอนเนี่ยครูก็จะต้องหาโอกาสเก็บคะแนนสอบ จะมีสามสามรอบเลยคือรอบที่แรกก็คือเก็บคะแนนก่อนสอบให้ได้ยี่สิบ ครูใช้วิธีไหนเก็บงานเก็บคะแนนเก็บสอบอะไรเนี่ย ให้ได้ยี่สิบ ตามจุดประสงค์ด้วย อันนี้คือก่อนสอบ แล้วครูก็จะอาจจะบอกหรือไม่หรืออาจจะเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็บอกอ่านี่คือคะแนน สอบกลางภาคนะคะ อีกยี่สิบ คือสอบกลางภาคยี่สิบข้อเขียน ที่ครูบอกว่าครูจะเอา Google Form ให้เนี่ย ก็จะเป็นทฤษฎี กับปฏิบัติรวมกันเลยลูกเขาไม่แยกเลยนะ ให้รวมกันเลย เก็บยี่สิบกลางภาค แล้วพอหลังกลางภาคตามธรรมเนียมครูก็จะเก็บอีกยี่สิบสรุปแล้วครูต้องเก็บสามครั้ง นั่นแหละ แต่ปลายภาคอาจจะมีสอบ เพราะว่าโควิดมันน่าจะยุติได้แล้วนะ อาจจะสิงหาเราจะได้สอบได้ได้เรียนกันไหม นะตอนนี้เป็นพันนะ มันไม่ใช่เป็นสิบนะ มันเป็นพัน แล้วครูได้ข่าวว่าเด็กเล็กเนี่ยติดกันง่ายด้วย เดี๋ยวมันเชื้อแรงขึ้นอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมใจเลย เก็บคะแนน เก็บคะแนน สอบเก็บคะแนน ครูจุก็เพิ่งจะบอกหนูเนี่ยว่า จะลอง ทำเมื่อคืนนี้ครูก็ทำ Google Form สอบน้องม สี่ เมื่อเช้า เมื่อกี้เนี่ย ชั่วโมงก่อนหน้าหนูเนี่ย โอเคนะ เราเป็นคร่าวๆอย่างนี้นะคะ เก็บยี่สิบ เก็บยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบนั่นแหละ เก็บสามรอบ ไม่มีการสอบกลางภาค โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจ เมื่อกี้นี้มีคนไม่ได้เข้าไหมเอ่ย ทดสอบอีกครั้งหนึ่ง กัญญพัฒน์เข้ามาได้หรือยัง ครูจะได้แชร์ไปว่ามาครบ ครูไม่ทราบว่ากัน ไอ้ครูเป็นครูให้ไอเป็นตัวแทน เมื่อเช้านี้กัญญพัฒน์ลาหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
หรอ
น่าจะอาจจะติดธุระอะไรหรือเปล่าคะคุณหนูไม่แน่ใจเพราะว่าปกติก็เข้าตลอด
โอเค โอเคจ้าจ้าอย่างนั้นฝากบอกเพื่อนด้วยว่าอาทิตย์หน้าครูสอบ หรือไม่อาทิตย์หน้าถ้าครูทำเสร็จแล้วครูก็อาจจะสอบ เอาวันจันทร์แล้วแต่ครูจะส่งในไลน์ไปให้ ถ้าครูจะสอบวันจันทร์นะ โอเคค่ะเหลืออีกแค่ห้านาที อย่างนั้นก็วันนี้ก็เท่านี้บอกข่าวเล่าสิบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ